ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวรถ Suzuki Carry หนึ่งจุดห้า Mini นะครับผม รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาก็โดนใจนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ ยี่ห้อเครื่องยนต์ของ Suzuki แท้นะครับผม เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ชัดเจนนะครับ ทะเบียน สวยงามนะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะครับคันนี้ เป็นตู้ทึบนะครับผมข้างในสามารถ เป็นแบบอะไร คนเก่าเขาทำมาหากินแบบ จะพูดยังไงพูดจะพูดดีๆ จะพูดได้ดีกว่านี้ คนเก่าเขาค้าขายเออค้าขายมาก่อนนะครับ ก็ได้ตีตู้ตีอะไรแบบนี้มานะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับผม สภาพก็มึงหนึ่งหมื่นหกพันกิโลเนี่ยมันไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ ข้างในก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ใหม่ไม่ใหม่ก็ดูผ้าห่อถุงพลาสติกจากโรงงานยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผมใช้ได้ดีนะครับผม นี่เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ท่านใดสนใจ อยากค้าขายนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ซูซูกิคันนี้นะครับ ไปตับ ซูซูกิคันนี้สวยนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด นะครับผม เราอยู่กันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม คันนี้ก็เป็นเรนเจอร์กระบะลอยนะครับผม กระบะลอย ใส่ยาง บี เอฟ กุลิต นะครับผม สวยงามนะครับ วันนี้เรามีหลายรุ่นนะครับผม มาให้ชมสองรุ่นนี้นะครับ สนใจทักมาเลยนะครับผม จะรีวิวรถสวยๆให้ดู แล้วก็จะมีแม็กสวยๆอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ Suzuki Carry โอเค ประตูเงียบกิ๊บ มักเอาไปค้าขายเด้อพี่น้องเด้อ ขายตำบักหอกตำบักฮุงขายยังก็ได้นะครับผมช่วงโควิดครับผม ทำมาค้าขาย หมูผมก็เอาไปขายปลาหมึกนะขายปลาหมึกย่างขายปลาเผาหลายคนเลยนะครับ ทางน้ำแข็งจักใบเนาะ เตาย่างว่ะเอ้ย โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ขอบคุณหลายๆนะครับผม